พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวยตรวจหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก หนึ่งสี่สามแปดสี่ หนึ่งสี่สามแปดสี่ เลขสี่ตัวที่ออก สี่สามแปดสี่ สี่สามแปดสี่ เลขสามตัวที่ออก สามแปดสี่ สามแปดสี่ เลขสองตัวบนที่ออก แปดสี่ แปดสี่ เลขสองตัวล่างที่ออก สามแปด สามแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก ห้าสองสี่สามสาม ห้าสองสี่สามสาม เลขสี่ตัวที่ออก สองสี่สามสาม สองสี่สามสาม เลขสามตัวที่ออก สี่สามสาม สี่สามสาม เลขสามตัวบนที่ออก สามสาม สามสาม เลขสองตัวล่างที่ออก แปดสอง แปดสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังประจำงวดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่หนึ่งสองหก เลขสามตัว หนึ่งสองหก เลขสองตัวบน สองหก เลขสองตัวล่าง เจ็ดเก้า วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สามหนึ่งแปด เลขสามตัว สามหนึ่งแปด เลขสองตัวบน หนึ่งแปด เลขสองตัวล่าง ศูนย์ห้า วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เลขสองตัวบน แปดหก เลขสองตัวล่าง เก้าห้า วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว แปดสี่สามหก เลขสามตัว สี่สามหก เลขสองตัวบน สามหก เลขสองตัวล่าง หนึ่งหนึ่ง ครับ